สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการศึกษาในเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลม โดยการเคลื่อนที่แบบวงกลมที่เราศึกษานี้ จะเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมสม่ำเสมอ ด้วยอัตราเร็วคงที่ ในการศึกษาการเคลื่อนที่แบบวงกลม เรายังต้องทราบปริมาณพื้นฐานทางฟิสิกส์อื่น ๆ อีก เช่น คาบ ความถี่ อัตราเร็วเชิงมุม อัตราเร็วเชิงเส้น ขนาดและทิศทางของแรงสู่ศูนย์กลาง และความเร่งสู่ศูนย์กลาง นอกจากนี้เรายังประยุกต์นำไปใช้กับการเคลื่อนที่บนทางโค้ง เช่น การเลี้ยวโค้งบนถนนราบของรถยนต์ รถจักรยานยนต์ หรือจักรยาน การเลี้ยวโค้งบนถนนเอียง การเคลื่อนที่ของดาวเทียม เป็นต้น ขณะที่แรงสู่ศูนย์กลาง คือแรงที่กระทำต่อวัตถุซึ่งเคลื่อนที่ในแนววงกลม การเคลื่อนที่แบบวงกลม เป็นการเคลื่อนที่ที่มีเส้นทางการเคลื่อนที่เป็นวงกลม หรือบางส่วนของวงกลม ในกรณีที่เราพิจารณาการเคลื่อนที่มีอัตราเร็วคงตัว เราจะเรียกการเคลื่อนที่แบบนี้ว่า การเคลื่อนที่แบบวงกลมสม่ำเสมอ คือขนาดของความเร็วเท่าเดิมสม่ำเสมอ แต่ทิศทางเปลี่ยนไปทีละน้อย ขณะที่แรงสู่ศูนย์กลางที่เกิดขึ้น เกิดขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ไปรอบวงกลมนั้น และแรงนั้นมีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางของวงกลมนั้น ซึ่งการเคลื่อนที่แบบวงกลม เป็นการเคลื่อนที่แบบเลื่อนตำแหน่ง ที่มีแนวการเคลื่อนที่เป็นรูปวงกลม คาบ คือช่วงเวลาที่วัตถุใช้ในการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ โดยใช้สัญลักษณ์แทนค่าด้วย t มีหน่วยวินาที ความถี่ คือจำนวนรอบที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลา มีสัญลักษณ์แทนด้วย f และมีหน่วยรอบต่อวินาที หรือเฮิรตซ์ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างความถี่และคาบ เราสามารถพิจารณาได้จากความสัมพันธ์ ความถี่เท่ากับ 1 ส่วนคาบสำหรับการเคลื่อนที่แบบวงกลมในแนวราบ ด้วยอัตราเร็ว v และรัศมีของแนววงกลมคือ r การเคลื่อนที่หนึ่งรอบก็คือ ความยาวของเส้นรอบวง และเวลาที่ใช้ก็คือ ค่าของช่วงเวลา ดังนั้นเราจะได้อัตราเร็ว v เท่ากับ2 พาย r ส่วน t ส่วนการเขียนความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง อัตราเร็วเชิงเส้น และรัศมีของการเคลื่อนที่ เราสามารถเขียนสมการได้ดังนี้ แรงเข้าสู่ศูนย์กลาง แปรผันโดยตรงกับอัตราเร็วเชิงเส้นกำลังสอง และแปรผกผันกับรัศมี จากการที่วัตถุเคลื่อนที่แบบวงกลมด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอ จะเกิดแรงที่มีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางตลอดเวลา และจะมีความเร่งสู่ศูนย์กลางเกิดขึ้นอีกด้วย เมื่อพิจารณาวัตถุเคลื่อนที่ไปตามแนวทางโค้งของวงกลมรัศมี r ด้วยอัตราเร็วคงตัว v ความเร็วของวัตถุณตำแหน่งต่างๆบนแนวโค้ง จะมีทิศทางตามแนวเส้นสัมผัสกับส่วนโค้ง ดังนั้นหากพิจารณาแล้ว จะเห็นว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงของความเร็วในแง่ของทิศทาง จากความหมาย ความเร่งหมายถึง ความเร็วที่เปลี่ยนไปเทียบกับเวลา เราจะได้ความเร่งสู่ศูนย์กลาง จากการเคลื่อนที่แบบวงกลมคือ AC เท่ากับ v กำลังสองส่วน r จากกฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 2 ของนิวตัน เราจะได้ว่า F เท่ากับ ma เมื่อความเร่งเป็นความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลาง ดังนั้นเราจะได้แรงสู่ศูนย์กลางมีขนาด Fc เท่ากับ mac เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r การเคลื่อนที่บนทางโค้ง วัตถุที่เคลื่อนที่ตามแนวขอบเส้นโค้งของวงกลมจะต้องมีแรงสู่ศูนย์กลางกระทำต่อวัตถุนั้น กรณีรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งแล่นขณะกำลังเลี้ยวอยู่บนทางโค้ง จะเกิดแรงเสียดทานในแนวเดียวกับการเคลื่อนที่ระหว่างยางกับพื้นถนน และในแนวทางพุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางของทางโค้ง เพื่อช่วยให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและยึดติดกับถนน ไม่ให้ไถลออกนอกทางโค้ง การเลี้ยวโค้งบนถนนราบของรถยนต์ การเลี้ยวโค้งบนถนนราบของรถจักรยานหรือรถจักรยานยนต์ การเคลื่อนที่บนถนนเอียง ในถนนที่มีทางโค้ง เราต้องสร้างถนนยกระดับความเอียงโดยให้ขอบถนนด้านนอกสูงกว่าขอบถนนด้านใน เมื่อรถแล่นมาด้วยความเร็วสูงขณะเลี้ยวโค้งบนพื้นเอียง เราจะต้องสร้างถนนให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ขับขี่ โดยต้องคำนึงถึงปริมาณต่างๆทั้งน้ำหนักรถ และแรงที่ผิวถนนกระทำต่อรถ เมื่อยกขอบถนนให้เอียงทำมุมเซตากับแนวระดับ และรถวิ่งด้วยอัตราเร็วพอดี จะมีแรงกระทำเข้าสู่ทิศศูนย์กลางของรัศมีขอบผิวถนนโค้ง ด้วยขนาดแรงสู่ศูนย์กลาง n sin เซตา นั่นคือ Fc เท่ากับ n sin เซตาเท่ากับ mv กำลังสองส่วน r และสัมพันธ์ทิศทางของแรงตามแนวดิ่งคือ n cos เซตาเท่ากับ mg นั่นคือขณะที่สร้างถนนช่วงทางโค้งจะหามุมยกระดับได้ว่า n sin เซตาหารด้วย n cos เซตา เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r คูณด้วย1ส่วน mg แทนเซตาเท่ากับ v กำลังสองหารด้วย rg อันมีส่วนสัมพันธ์กับอัตราเร็วของรถขณะเลี้ยวบนทางโค้งนั้นและรัศมีของทางโค้งนั้น เพื่อนำมาสร้างความลาดเอียงของถนน อัตราเร็วของวัตถุที่เคลื่อนที่ไปตามเส้นทางของวงกลมณจุดใดจุดหนึ่งในขณะนั้นเราเรียกว่าอัตราเร็วเชิงเส้น และเมื่อมองการกวาดมุมของวัตถุที่เคลื่อนที่ไปตามแนววงกลมต่อเวลาเราเรียกว่าอัตราเร็วเชิงมุม เพราะฉะนั้นเรากำหนดให้1เรเดียนคือมุมระนาบที่ศูนย์กลางของวงกลม ที่ถูกรองรับด้วยส่วนโค้งของวงกลมที่มีความยาวเท่ากับรัศมี ดังนั้น มุมระนาบที่ศูนย์กลางของวงกลมในหน่วยเรเดียนหาได้จาก เซตาเท่ากับ s ส่วน r เมื่อ s คือความยาวของส่วนโค้งที่รองรับมุมเซตา มีหน่วยเมตร r คือรัศมีของส่วนโค้งมีหน่วยเมตร เซตาคือมุมที่ศูนย์กลางมีหน่วยเรเดียน ถ้าวัตถุเคลื่อนที่แบบวงกลมด้วยอัตราเร็วเชิงมุมคงตัว โดยมุมที่รัศมีของการเคลื่อนที่กวาดไปเป็นมุมเซตามีหน่วยเรเดียน ในเวลา t อัตราเร็วเชิงมุมของวัตถุจะเป็น โอเมก้าเท่ากับเซตาหารด้วย t และหน่วยของอัตราเร็วเชิงมุม จะเป็นเรเดียนต่อวินาที เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ในแนววงกลมด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอจนครบหนึ่งรอบ โดยมีคาบเวลาเป็น t แสดงว่าวัตถุนั้นกวาดมุมไปเป็นมุม2พายในเวลา t จะทำให้วัตถุนั้นมีอัตราเร็วเชิงมุมเป็น โอเมก้าเท่ากับ2พายส่วน t ส่วนการที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ครบหนึ่งรอบ วัตถุจะเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่ากับความยาวของเส้นรอบวง ซึ่งเท่ากับ2พาย r ในเวลา t ดังนั้นเมื่อพิจารณาเทียบกับอัตราเร็วเชิงเส้นจะได้ว่า v เท่ากับ2พาย r ส่วน t หรือ v เท่ากับโอเมก้า r นำไปสู่การหาขนาดของแรงสู่ศูนย์กลางคือ Fc เท่ากับ mac เท่ากับ m v กำลังสองส่วน r เท่ากับ m โอเมก้ากำลังสองคูณด้วย r การประยุกต์ใช้ การเคลื่อนที่แบบวงกลม ตัวอย่างเช่น การโคจรของดาวเทียมสื่อสาร เพื่อความสะดวกในการติดต่อสื่อสาร เราจึงกำหนดให้ดาวเทียมโคจรไปรอบๆโลก พร้อมๆกับที่โลกหมุนรอบตัวเอง โดยตำแหน่งของดาวเทียมเมื่อเทียบกับตำแหน่งพื้นโลก จะอยู่ที่เดิมตลอดเวลา หรือกล่าวได้ว่าอัตราเร็วเชิงมุมของดาวเทียม จะต้องเท่ากับอัตราเร็วเชิงมุมของตำแหน่งบนพื้นผิวโลก หลักการนี้ใช้ในการกำหนดความสูงของดาวเทียมจากพื้นผิว โลก และอัตราเร็วเชิงเส้นของดาวเทียม ในการเกิดแรงสู่ศูนย์กลางของดาวเทียมโคจรรอบโลก เกิดจากการที่วัตถุทั้งหลายจะดึงดูดซึ่งกันและกัน หรือจากกฎแรงดึงดูดระหว่างมวล เมื่อดาวเทียมโคจรรอบโลก ก็มีแรงที่โลกดึงดูดดาวเทียม และแรงที่ดาวเทียมดึงดูดโลก แรงทั้งสองเป็นแรงกิริยาปฏิกิริยา แรงที่โลกดึงดูดดาวเทียมนี้เองเป็นแรงสู่ศูนย์กลางที่ทำให้ดาวเทียมโคจรรอบโลก ในการส่งดาวเทียมไปสู่วงโคจรต่างๆรอบโลก มีการกำหนดรัศมีวงโคจรไว้ก่อนแล้ว เพื่อการปรับทิศทางและอัตราเร็วของดาวเทียม ต้องคำนวณหาแรงสู่ศูนย์กลางที่กระทำต่อดาวเทียม และอัตราเร็วเชิงเส้นที่ดาวเทียมโคจรในวงโคจรนั้น เมื่อเราสามารถทราบมวลของโลก m ใหญ่ มวลของดาวเทียม m เล็ก และกำหนดตำแหน่งวงโคจร r จากศูนย์กลางมวลของโลก เราจะได้ความสัมพันธ์แรงดึงดูดระหว่างมวล กรณีแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อดาวเทียมคือ F เท่ากับ G ใหญ่ M ใหญ่ M หารด้วย r กำลังสอง และความสัมพันธ์ของแรงสู่ศูนย์กลางที่กระทำต่อดาวเทียม Fc เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r เมื่อ v คืออัตราเร็วของดาวเทียม ซึ่งแรงดึงดูดระหว่างโลกและดาวเทียม คือแรงเดียวกับที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางกระทำต่อดาวเทียม นั่นคือ G M ใหญ่ M หารด้วย r กำลังสองเท่ากับ m v กำลังสองส่วน r นั่นคือ v กำลังสองเท่ากับ gm ส่วน r